เฮ้ย อะไรอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนใน Facebook และ YouTube ทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ 2565 คลิปนี้เป็นคลิปต้นปีใหม่ และก็เป็นคลิปแรกของปี 2565 วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มราคา 199 บาท ซื้อจากพูดได้ไหมอะพูดได้ไหมคำว่าพูดได้ไหมนี่คืออันตรายนะอ่ะแกะกล่องดูข้างในก่อน เสร็จแล้วเราจะบอกท้ายคลิปว่าเรา F จากที่ไหนมานะฮะครั้งแรกที่ได้กล่องมาเนี่ยแน่นมากทุกคนกล่องสุ่มเนี่ยเป็นกล่องสุ่มเครื่องสำอางแล้วก็ของเบตเตอร์เลตอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับนี่ราคา 199 บาทครับทุกคน คือของแน่นกล่องมากทุกคน แกะแล้วเนอะเปิดชึบ อะไรวะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะสิ่งแรกที่ได้มาทุกคน จะแกงแล้วปะเนี่ยอะไรเนี่ย หนึ่งชิ้นละ พวงกุญแจจ้าใหญ่มากอ่ะพวงกุญแจละหนึ่งหูอ่ะรูดละหูรูดไปละอ่ะ ที่ใส่คอนแทคละหนึ่ง น้ำยาทาเล็บเหรอ อ่ะน้ำยาทาเล็บอ่ะ หูฟังจ้า อ่ะได้สองอัน อันนี้อะไรที่ขัดฟันเหรออ๋อแปรงขัดฟัน อ่ะแปรงขัดฟัน ตัวเรืองแสง เอาไว้ติดห้อง เอาไว้ทำห้องเชือดได้อ่ะทำห้องเชือด นี่อะไรอีกอะเจลล้างมือ เจลล้างมือฮะ ได้มาสองชิ้น แล้วก็อันนี้แหละวิซีเอาอาหารเสริมวิซีจ้า Hair Boosting อ๋อสเปรย์ฉีดผมป่ะ อ่าฮะ คอลลาเจน ตอนแรกคิดว่าอันนี้ก็นึกว่าเอาผมวิกมาให้นะตกใจหมดโอ๊ยจะได้ใส่ผมวิกจะได้แต่งหญิงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ แล้วอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร อ๋อตีหนวดหน้า ตีหนวดหน้า หรือเปล่าหรือว่าใช่อย่างนี้ อันนั้นตีหนวดหน้า ยังไม่หมดนะฮะ อะไรเนี่ย โอ้ยห่อมาเต็มเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวแกะดูเยอะจริงๆ199โอ้โห อายไลเนอร์จ้าอ่ะ อันนี้อะไรเหมือนกันอ่ะอายไลเนอร์ ดินสอเขียนคิ้วปะน่าจะใช่ดินสอเขียนคิ้วลิป ลิปสติกโอ้โห อ่ะอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ที่ปัดคิ้วน่าจะที่ปัดคิ้ว ยังไม่หมด เหลืออีก 3 ชิ้น ได้นาฬิกามา 2 เรือนเนี่ยนาฬิกา และชิ้นสุดท้าย เดี๋ยวนะขออนุญาตถอดออก อันนี้คืออะไรเนี่ย ขอแกะดูก่อน คือไอ้อย่างนี้ คืออะไรอ่ะ นี่เนอะแกะจะได้นี่ อ๋อ eyeshadow นะฮะ โอเค เดี๋ยวจะ insert ให้ดูนะว่าของ 199 บาทได้อะไรบ้างนะฮะ อยากจะบอกว่าได้เยอะมากทุกคนดูดิ เห็นปะ ของเต็มเลยนี่นะฮะ โอเค เดี๋ยว insert ให้ดูนะครับว่าได้อะไรบ้าง เป็นไงบ้างครับทุกคน 199 ถ้ารวมมูลค่าทั้งหมดเนี่ย น่าจะเกิน 199 ถามว่าคุ้มไหมคุ้ม คุ้ม แค่นาฬิกา 2 เรือนก็เรือนเกือบร้อยแล้วมั้งเนี่ยถ้านาฬิกาเนี่ย นาฬิกาแฟชั่นเนี่ยก็ 200 แล้วมั้งเนี่ยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแกะกล่องสุ่มในราคาที่อัพจากตัวนี้ก็ได้นะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน